เคลียร์ทางนะครับ เคลียร์ทางเปิดเข้าไปเอาต้นไม้นะครับเพื่อที่ สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับถมที่ปรับพื้นที่เคลียร์ลิงพื้นที่รกร้างหรือถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะไปหาผู้รับเหมานะครับไม่ต้องวิ่งเอาเจ้านี้
ไม่ใช่ลูกเศรษฐี ชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนที่ช้าง
มาทำก่อสร้างเอาเจ้านี้มาถมที่เอาเจ้านี้มาออกแบบนะครับ
เพชรนินจินดา
คือ ครบจบที่เรานะครับ NIC ยินดีให้บริการนะครับเนื่องจากเรามีทีมนะครับทีมงานมืออาชีพนะครับที่
ซุปเปอร์คาร์โคตรสวย ไอ้ฉันโคตรสวยเสือกเกิดมาจน
ให้บริการเฉพาะทางนะครับที่มีประสบการณ์มากถึง10 ถึง20 ปีขึ้นไปนะครับ
บ้านคนอื่น ใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงาน
และมีประสบการณ์มีผลงานนะครับบริการมาให้ลูกค้านะครับ
สร้างจากสังกะส
ตอนนี้เราก็
ี คนรวยกระซิบกันกลางวันทั้งปัตตภีคนจน
เตรียมตัวที่จะ ยกต้นไม้กันแล้วนะครับผม เอาต้นไม้ออกนะครับวันนี้
ที่ใหญ่ไม่มีใครฟัง
คนขับรถเบี้ยวอีกแล้วนะครับเรามาเอาไม้นะครับ
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น
ที่เรา ขุดไว้นะครับ
มันยังเต้นตุบตับ
ต้นจามจุรีนะครับออก
นี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง
เอาออกก็ขึ้นรถแล้วหนึ่งต้น
ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป
ด้านซ้ายเลย
เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อ
ตอนนี้ก็
ถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว
เอาไม้ขึ้นแล้วนะครับ
ลุยพร้อมชน
เศษไม้นะครับเคลียร์วันหนึ่งนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็
ไม่ต้องสนหน้าไหน
ลงมือถมเลยตักออกนะครับ
เพราะใจ กูยังได้อยู่
เราจะเอาดินมาลงนะครับ เราไปพร้อมตักออกวันเดียวนะ
ใครว่าดีไม่ได้ แม้ปีนป่ายจนตะวันทอแสง
ก็กำลังไล่ตักขยะออกนะครับเราไล่ไม้
คนรวยไม่เข้าใจหรอกมาม่ายังแพง ร่างกายหมดแรงใจตะแบงว่าได้
ก็เคลียร์
แม้ขัดสนไม่เคยโทษพ่อแม่
นี่ขอให้บอกไอ้เรื่องลื้อพลาด
แม้ย่ำแย่ไม่เคยโทษฟ้าดิน
ไอ้พวกลื้อพังๆไอ้ลื้อทุบๆนี่ NIC ชอบเลย
พูด
ในวันนี้นะครับเรามาเคลียร์ลิงพื้นที่ให้ลูกค้านะครับ
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น
ถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับเพื่อที่จะถมนะครับพื้นที่ทั้งหมด 2 ไร่ 3 งานนะครับ
มันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อ
ตอนนี้ก็ไล่ตักออกแล้วนะครับ
ถึงน้ำตาคลอ
ก็เอาออกแล้วนะครับ
บอกไปเลยยังไหว
ก็เหลืออีกหน่อย เรามารอตักขยะออก
ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหน